เราจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์สยามจะมีการสังคายนากันได้อย่างไร เราก็นำพิสูจน์ให้ศาลโลกหรือนำพิสูจน์ให้ยูเนสโกรู้ว่า เขมรไม่มีกษัตริย์เขมรไม่เคยมีประเทศเขมรไม่เคยสร้างอารยธรรมอารยธรรมอย่างนั้นมันเป็นอารยธรรมสยามเพราะสยามปกครองมาโดยตลอด นะแล้วก็มีไอ้พวกเศษฝรั่งมันมาแบ่ง มาบีบ แบ่งประเทศออกไปมันก็เลยกลายเป็นอารยธรรมยุคนั้นน่ะกลายเป็นไปอยู่ที่อีกประเทศเกิดใหม่กัมพูชาประเทศกัมพูชาเพิ่งประเทศเกิดใหม่ไม่มีกษัตริย์เพิ่งมีกษัตริย์ ในอดีตไม่เคยเป็นกษัตริย์ เพราะว่ามันไม่มีประเทศกัมพูชามาก่อนหน้านั้นไม่มีประเทศเขมรมาก่อนหน้านั้นมันเป็นสยามประเทศทั้งนั้น จริงๆอ่ะทั้งหมดเริ่มเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากตัวเราอ่ะเริ่มที่ไอ้พวกด็อกเตอร์ไอ้ศาสตราจารย์ไอ้อะไรประวัติศาสตร์ต้องเอามันมารวมๆกันนี่แล้วให้มาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็คือต้องมีความเข้าใจในข้อเท็จจริง เบื้องต้นในเรื่องแรกก็คือสยามยิ่งใหญ่แล้วก็เราก็นำพิสูจน์เรื่องสยามอยู่ตรงไหนได้ แล้วเราก็นำพิสูจน์ให้ได้ว่าเขมรไม่มีกษัตริย์ ไม่เคยมี ตัวอักษรของเป็นตัวอักษรพวกสยามไม่ใช่ ตัวอักษรเขมร เขมรเป็นวรรณธาตุก็นำพิสูจน์ให้ได้เขมรก่อกบฏอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งเขียนอย่างที่ผมอธิบายมาโดยตลอด นะให้โลกรู้ให้คนไทยรู้ อย่างน้อยเนี่ยให้สังคมสยามประเทศ ให้เยาวชนคนสยาม รู้ว่าไอ้อารยธรรมเหล่านั้นน่ะเป็นของเรา เราต้องมีการนำแสดงนำพิสูจน์ให้ได้แต่ปัญหาหลักของมันอยู่ตรงไหนวะ ปัญหาหลักอยู่ที่ว่าไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติเรานี่แหละที่มันไม่รู้ความจริงไม่รู้ความจริงคืออะไรก็จะอ้างความเชื่อตรงนั้นมันเป็นอย่างนั้นตรงนั้นเป็นตรงนี้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นสยามยังไม่มีประเทศไทยก็ยังไม่มีออกมาเถียงให้เขาหมดนะ แล้วมันก็ออกมาคัดค้านออกมาเป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ยมึงดูความต้องเอาไอ้พวกนี้ไปเตะปากนะ ไอ้พวกอะไรอ่ะด้อยค่าชาติตัวเองอ่ะ และเราต้องช่วยประณามไอ้คนพวกนี้ก่อนและจัดการคนของเราก่อน จัดการนักประวัติศาสตร์อวยเขมรหรืออวยต่างชาติด้อยค่าประเทศเราก่อนนะ เราถึงจะ ให้ความรู้ที่ถูกต้องกับคนรุ่นใหม่หรือว่า ให้ความจริงมันปรากฏได้ไม่งั้นไอ้คนพวกนี้แม่งเตะสกัดหมดนะเพราะอะไรมันไปขัดแย้งกับความเชื่อของมันไปขัดแย้งกับไอ้ปริญญาต่างๆตั้งแต่เอกโทตรีหาอะไรที่มันได้มา มันไม่ยอมไงไอ้พวกนี้มันไม่ได้มองเห็นส่วนรวมไม่ได้เห็น ประเทศยิ่งใหญ่ไงมันไปด้อยค่าประเทศตัวเองมันเชื่อของมันว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปได้แล้วมันก็ไม่ฟังเหตุผลมันก็ไม่ดูหลักฐานด้วยนะ มันเชื่อมันถูกอะ จบ ต้องจัดการในคนพวกนี้ก่อนเราถึงจะสังคายนาได้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งประวัติศาสตร์เราเนี่ยนะเวลาเรียนรู้เนี่ยมันแยกย่อยเว้ย แยกย่อยอักษรศาสตร์ศิลปศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์อะไรศาสตร์ของมันเนี่ยสุดท้ายพอเอาวิชาแต่ละวิชาไม่มารวมกันเนี่ยกลายเป็นแม่งก็หาประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่เจออยู่ดีไอ้นี่ก็แย้งกับไอ้นั่นไอ้นั่นก็แย้งกับไอ้นี่ไอ้วิชาสาขาวิชานี้ก็ สวนทางกับไอ้สาขาวิชานี้ไม่ลงรอยกันกลายเป็นว่าแม่งเกิดแตกแยกในองค์กรความรู้ย่อยเหล่านี้ศิลปศาสตร์อักษรศาสตร์โบราณนะ อย่างมีเรื่องหนึ่งผมจะเล่าให้เพื่อนฟังนะ มันมีตัวอักษรนะตัวอักษรที่มันเกิดขึ้นในสมัยทวาราวดีนะ เป็นเกิดหลังอยู่พระพิมพ์ดินเผาพระพิมพ์ดินเผานะเป็นสมัยทวาราวดี จริงไหมจริง ไปถามไอ้นักมนุษยวิทยาบอกว่าคนทวาราวดีเป็นคนชาติไหน ไม่รู้ ไปถามไอ้นักโบราณคดียืนยันว่า ไอ้โบราณวัตถุชิ้นนี้เป็นสมัยทวาราวดีอันนี้ถูกต้อง แล้วด้านหลังของโบราณวัตถุอันนี้มันมีตัวอักษรเป็นแบบภาษาไทยเขียนอยู่อักษรสยามเขียนอยู่ ไอ้นักอักษรศาสตร์บอกว่า มัน ไม่ถึงยุคไม่ทันยุคไม่รู้ว่ามันตอนนั้นน่ะเรายังไม่มีตัวอักษรใช้ ตลกชิบหายแม่งทะเลาะกันอย่างเงี้ยมันจะขัดแย้งขัดขาขัดตลอดแล้วเราตกลงกูจะเชื่อใครวะเนี่ย เชื่อนัก โบราณคดีเชื่อนักอักษรศาสตร์หรือเชื่อนัก ไอ้นักประวัติศาสตร์เชื่อไม่ได้นะแม่งมั่วนะเพราะมันดูภาพรวมแบบมั่วๆ หรือเราจะเชื่อนักมนุษยวิทยาไม่ก็เชื่อไม่ได้เชื่อใครไม่ได้เลยนะขนาดหลักฐานจนทนโท่อยู่อย่างนั้นนะ ตัวอักษร อารยธรรม ไทยอยู่หลังอารยธรรมทวาราวดี ไอ้นักอักษรศาสตร์บอกเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะตัวอักษรไทยเพิ่งมาเกิดพุทธศตวรรษที่19ถึง23นี่ อ่ะและไอ้นักโบราณศาสตร์บอกว่าอารยธรรมนี้เกิดขึ้นสมัยทวาราวดีพุทธศตวรรษที่10หรือก่อนหน้า ตกลงใครถูก ขนาดมีความจริงอ่ะตัวอักษรไทยอยู่ข้างหลังอ่ะ ใครถูก ไอ้นักอักษรศาสตร์บอกเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ผมก็โดนมาแบบนี้แหละ โดนมาลักษณะเดียวกันนะ ไปดูเถอะความขัดแย้งในประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากว่า ต่อให้คุณเจอข้อเท็จจริงอ่ะแต่คุณก็จะไปเจอไอ้พวกลิงหลอกเจ้าไอ้พวกศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หาอะไรเนี่ย นะ ขัดแย้ง ทะเลาะกัน ย้อนแย้ง แม้แต่ผมบอกไงเนี่ยผมกำลังจะบอกแล้วมึงจะไปสังคายนายังไงใครจะเป็นเจ้าภาพล่ะ ใครจะเป็นเจ้าภาพเอาทุกกลุ่มมานั่งฟังคนรู้คุยกันมานั่งฟังว่าใครรู้ข้อเท็จจริงหรือว่าอะไรเอาความจริงมาคุยกันอ่ะแล้วมึงจะรู้ได้ไงใครพูดความจริงนั่นไงเห็นไหม ปัญหาอยู่ว่า ต่อให้มึงเจอความจริงมึงก็ไม่ยอมรับความจริงอยู่แล้วแล้วมึงจะรู้ได้ไงใครรู้ความจริง ต่อให้อธิบายยังไงมึงก็ไม่ยอมฟังอยู่แล้วเอาแล้วมึงจะสังคายนากันยังไง ต้องมีคนที่ลงมา จัดการได้มีอำนาจและบารมี power ที่ทุกคนจะรับฟังหรือยอมให้รับฟังใครสักคนหนึ่ง นำพิสูจน์นำแสดง แล้วท่านก็ต้องอยู่เป็นประธานในการรับฟังแล้วก็เป็น กลางในการที่ ดูข้อเท็จจริงแล้วก็สามารถที่จะตัดสินได้ว่าถูกหรือไม่ถูก ถ้าอย่างเงี้ยเราเดินดุ่มๆเข้าไปหาไอ้นักประวัติศาสตร์มันก็ว่าอีกอย่างนักมนุษยศาสตร์มันก็ว่าอีกอย่างไปหานักอักษรศาสตร์มันก็ว่าไปอีกอย่างไปหานักโบราณคดีมันก็ว่าอีกอย่าง ไปหานักหาอะไรมันก็ว่ากันอีกอย่างสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะไปสังคายนากันยังไงมันไปได้แต่สังขยา นะเติมน้ำตาลเติม กะทิใส่กันเข้าไปแม่งปนกันเละเทะสุดท้ายแดกไม่ได้นะ กลายเป็นทะเลาะกันเองเรื่องประวัติศาสตร์บนความที่ ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าไม่รับฟังคนที่รู้หรือว่าไม่ยอมรับข้อเท็จจริงที่ไปขัดแย้งกับ แม่นะ เรื่องนี้มันไม่จบง่าย นะไม่ยอมรับกันง่ายๆดูอย่างเนี้ยประวัติศาสตร์ผมก็พูดมาเป็น20 ปีแล้วไม่ใช่10 ปีนะคุณไปดูบทความที่หนึ่งที่ผมเขียนไว้ยังไง หรือว่าไอ้บทความที่ผมเขียนน่ะผมเขียนมา14 ปีแล้วนะ แล้วมันก็เริ่มคนเริ่มจะเข้าใจอย่างเนี้ยผมพูดอย่างเงี้ยผมก็พูดมานานมากแล้วนะ600 700 600คลิปกว่าแล้วเนี่ย คนก็เพิ่งจะถึงเพิ่งจะเริ่มจะเข้าใจดังนั้นเนี่ยเราจะไปหวังพึ่งไอ้นักประวัติศาสตร์อย่าไปหวังพึ่งใคร จุดเริ่มต้นที่เราจะค้นหาประวัติศาสตร์ชาติเราเองได้เนี่ยฟังผม ผมไม่มีความเชื่อเจือปน เกิดค้นไม่เจออย่างน้อยก็ถามไถ่กันเพื่อจะเป็นแนวทางหรือไม่งั้นอย่างน้อยเราก็ได้ฉุกคิดมีแนวคิดว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคิดแปลกไอ้สมชายมันคิดยังไงของมัน ถึงแม้จะไม่รู้ว่าความจริงมันรู้ความจริงหรือไม่ก็ตามแต่แนวคิดมันถูก เหตุและผลมันต่อเนื่องกันเว้ยเฮ้ย มันก็อันเป็นที่เราจะสามารถที่เราจะมาตั้งกลุ่มหรือองค์กรขึ้นมาเพื่อที่จะ สังคายนาได้นะสังคมโลกรับฟังได้ แต่นี่ไม่มี power เหี้ยอะไรเลยนะใครจะเป็นตัวตั้งตัวตีสมชายเหรอ โดนด่าทุกวันนี้ยังโดนด่าอยู่เลยหรือจะเอาใคร ถ้าเรามาตั้งแล้วมันขัดแย้งกับความรู้เดิมของมันมันก็ไม่เอาแล้ว หรือแม้แต่ผมเนี่ย คุณไปตั้งให้ผมเป็นกรรมการตรวจ มันก็เลย ต้องยุบองค์กรนะต้องยุบองค์กรไม่ว่ายุบสถาบันหาอะไรที่มัน ไม่มีประโยชน์นะ หรือจะให้ผมไปอยู่ในไอ้ สำนักชำระประวัติศาสตร์ชาติสยาม ต่อแม่งเพียบเลยอะโจทย์ทั้งนั้นเลยบอกง่ายๆดีกว่าคุณจะไปอยู่ท่ามกลางเป็นแบบนึกสภาพผมดีๆนะ ถ้าเรารู้ความจริงแล้วไอ้คนอื่นแม่งไม่รู้ความจริงอะมันก็ไม่ฟังเราแล้วแม่งก็ตะแบง เราไม่ใช่กลัวหรอกนะแต่ว่ายังไงแม่งก็ไม่ฟังเราอยู่แล้วนะ ไม่ยอมรับความจริงอยู่แล้วด้วย มันต้อง ไล่อะเอาคนรุ่นใหม่ที่มานั่งฟังผมเนี่ย ไล่ความรู้ไปแล้วเราต้องอาศัยพึ่งคนรุ่นใหม่แล้วล่ะนะ แต่อย่าไปหวังพึ่งองค์กรไอ้ที่เกี่ยวข้องอ่ะ ใช้ไม่ได้เวลามีปัญหาทีก็มาโอดควรมาอะไรเงี้ยเนี่ยตอนนี้เขมรมันก็ จะเอาพระเจ้าชัยวรมันรูปปั้นอ่ะพระเจ้าชัยวรมันที่6อ่ะเป็นของมัน อธิบดีก็แหมทำอะไรก็แหม หรือว่าคนไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติเราอ่ะจะมีอะไรนอกจากปัญญาอะไรที่จะไปบอกยืนยันว่าวัตถุนั้นเป็นของสยาม รูปภาพอะไรก็ไม่มีได้อ้างอารยธรรมข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยเขมรมันก็มาบอกว่านี่มันอารยธรรมกัมพูชา ต่อให้มันหลงเหลืออยู่ใน บุรีรัมย์ประโคนชัยหรืออะไรเงี้ยนี่ก็ของมันเป็นอารยธรรมของมัน แล้วไงอ่ะ ไม่เห็นมีใครมาบอกเลยว่าไอ้เขมรไม่มีกษัตริย์กษัตริย์มึงไม่มีแล้วมึงจะไปสร้างอารยธรรมแบบนั้นได้ไงกษัตริย์มึงชื่ออะไร สัญชาติมึงยังไม่มีเลยทุกวันนี้ประเทศมึงเคยมีในแผนที่โลกตรงไหนมั่งทำไมเราไม่เอาจุดนี้ไปโต้แย้งเขา นักประวัติศาสตร์มันยังแยกขอมแยกกัมพูชาแยกเขมร ยังออกจากกันไม่ได้เลย เรียกประเทศเขมรแม้แต่เราเองอ่ะอ๋อคนเขมรในพวกนั้นอ่ะ ประเทศเขมรไงมันมีที่ไหนบ้าง เราเรียกติดปากผิดผิดมาตลอด เพราะ ไม่มีใครมาบอกว่าคุณเรียกผิดไง อย่างผมเนี่ยผมมาบอกว่าพวกคุณเรียกผิดไงมีนักประวัติศาสตร์ คนไหนมันออกมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีประเทศเขมร เขมรมันไม่มีกษัตริย์อย่าไปเรียกประเทศเขมร อย่าไปเรียกคนเขมรคุณ มีใครออกมาบอกไหม เรื่องง่ายๆมันยังไม่รู้เลยแล้วคุณจะไปพึ่งอีกความแหม ปวดหัวนะแต่เป็นคำถามที่ดีขอบคุณมากนะ โอเคนะสังคายนาต้องใช้คนที่มีอำนาจครับ และต้องเหนือกว่าไอ้พวกระดับอธิบดีต้องมีคำสั่ง ลงมาโดยตรงอ่ะหรือให้สมชายไปร่วมวงอ่ะนั่นแหละ ยอมรับให้เขาไปอยู่ในวงในกลุ่มในกวนเพื่อมันจะได้เปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้น นะไปทำความจริงให้มันปรากฏเพื่อเราจะได้คืน เอาคืนสมบัติชาติเรากลับคืนมาได้เร็วขึ้นเพื่อเราจะได้กระจายความรู้ที่ถูกต้องของประเทศสยาม ให้มันปรากฏแก่ชาวโลก ให้เขายอมรับให้ชาวโลกเขายอมรับนะ ไม่ใช่เราต้องไปนั่งทะเลาะกับเขมรยังเอาชนะมันไม่ได้เลยนะ ห่วยแตกนะ ใช่ไหมที่มันเคยออกข่าวเรื่องกบสุวนันท์น่ะไปบอกว่านครวัดนครธรรมอ่ะเป็นของสยาม มันเผาสถานทูตเลยเป็นไงแล้วทำอะไรมันได้ไหม ต้องเอาเครื่องบินเอา F-16 บินไปโฉบเอา คอเอา C-130 ไปบรรทุกคนไทย700กว่าคนกลับมานะ ทำอะไรมันได้ไหม ความจริงมันคืออะไรนครวัด ภาษาไทยไหม ภาษาไทยนครธรรมภาษาไทยไหมภาษาไทย แต่เป็นอารยธรรมเขมร พ่องนะ ชื่อมันก็บอกไทยอยู่แล้วนครวัด นครธรรม นะไอ้ธมมันมีจุดอยู่ข้างล่างอ่ะมีนิคหิตมีอะไรตรงนั้นน่ะ มันอ่านว่าธรรมไม่ใช่อ่านว่าธม เขมรบอกธมแปลว่าใหญ่ ใหญ่เมืองใหญ่แล้วเมืองคำว่าเมืองของมึงอ่ะมันแปลว่าอะไร เปียกเปียอะไรมันก็ว่าไปปริปริปริธม ปริ วัด ว่าไป นี่มันชื่อนครวัด ภาษาไทยป่ะ ใช่กูแปลออกไหมกูแปลออก นครธรรมกูแปลออกไหมกูแปลออกเป็นภาษาสยามแต่เป็นอารยธรรมเป็นอารยธรรมเขมร พ่องนะ นักประวัติศาสตร์เราก็พูดไปแบบนั้นไอ้นักวิชาการอิสระก็เป็นอย่างนั้นของเขมรมันของเขมรมันพ่องนะ โมโหไงนะ ถ้าจะตามมาบอกว่าความจริงที่ครูได้เจอนั้นมันเป็นความรู้ที่นักวิชาการยังตามไม่ทันเลยคงต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะตามไปถึงความรู้ครูใช่ครับวันนี้ขอบคุณท่าน เสถียรภูมิสอนสุดท่านก็แจ้งมาว่าไอ้หนังสือประวัติศาสตร์ เล่มใหม่ น่าจะเป็นของ กรมศิลปากรหรือเปล่าไม่แน่ใจเขายังบอกว่าไม่รู้จักว่าพระเจ้าอู่ทองอ่ะเดินทางมาจากตรงไหน อพยพคนแสนคนมาจากตรงไหนไม่สรุปแต่กลุ่มสมชายสรุป แต่พวกสมชายพวกเรารู้เราสรุปไปแล้ว นะ เห็นไหมความชัดเจนอ่ะมันต่างกัน ไอ้พวกนั้นยังงมโขงกันอยู่อย่างนั้นอ่ะ ยังอธิบายไม่ได้เลยพระเจ้า อู่ทองอพยพมาจากไหนเรือนแสนคนอพยพมาด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้ อาณาจักรไหนในตอนนั้นนะรองรับคนได้แสนคน ไม่รู้แล้วมันมายังไงอยู่ๆเจ้าเมืองสุพรรณบุรีถึงยอมยก เมืองที่ตัวเองปกครองให้พระเจ้าอู่ทองครองได้โดยง่ายขนาดนั้นโดยไม่มีการสู้รบปรบมือ ดันหรือว่าอะไรยังไง ถ้าสุพรรณบุรีเป็นประเทศถ้าอาณาจักรสุพรรณภูมิเป็นประเทศ มันก็ตีกันตายนะตีพระเจ้าอู่ทองตกทะเลไปแล้วนะ คิดดิคิดดิ นี่กลายเป็นไม่ตีไม่อะไรแล้วยังยกลูกสาวให้อีก ยกเมืองให้อีก เป็นคุณอ่ะผมไม่รู้นะใครผ่านมาหน้าบ้านผมเนี่ย แล้วอยู่ๆมาเฮ้ยมาอยู่บ้านกูนี่เนี่ยมาเดี๋ยวกูยกลูกสาวให้ด้วยมากูยกบ้านให้เลย เอาไหม มึงบ้าป่ะเนี่ย นักประวัติศาสตร์มึงบ้าป่ะเนี่ย ไม่มีใครเขาทำแบบนี้หรอกนะนอกจากว่าเขาเป็นกษัตริย์เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็น ในหลวง สมชายเราอพยพมาเนี่ยขอเมืองได้ไหมขอ หรือว่ายังไงผมถวายให้เลยครับยินดีครับอย่างนี้ว่าไป ไอ้อย่างเงี้ยสมเหตุสมผลนะไม่ใช่โอ้โหพระเจ้าอุทธรมาจากไหนไม่รู้พวกไหนก็ไม่รู้อยู่ๆผ่านมาสุพรรณบุรียกเมืองให้ยกเมืองอยุธยาที่ตัวเองปกครองให้เลย มันง่ายขนาดนั้นเลย ถูกว่าประวัติศาสตร์เราต้องชำระอีกบานนะผิดหมดเลยนะพ่อขุนลงพ่อขุนรามเนี่ยผิดหมดเลย แม่งเชื่อผิดหมดเลยไทยอพยพมาจากภูเขาอันไตตายหาแล้วมึงแต่มาทำ ภูเขาอันไตไม่เคยทำนาแต่อพยพมาประเทศไทยได้แล้วก็ทำนา อีกนั่นมันเมืองหิมะแค่มึงคิดก็ผิดแล้วแล้วมันไม่เอาภาษามันมาด้วยเหรอ ตายหา ปวดหัว ความเชื่อเนี่ยปวดหัวนะมันจะหาความจริงไม่เจอหรอกนะแถๆไปนะ